1 2 3 ĐỜN KHYNN V LOCK BACK STORM HIP HIP Kick Boss Ching Thắt 2 thịt Jump YOK LOCK KHYNN YOK THẬU LOCK BACK VANG VANG PUNCH ĐỜN PÀI YOK LOCK SẺ LOCK BACK ซาวตาเสร็จคลิกคลิกคิกทัดจัมแจ็คจัมแจ็คมาสล็อกใส่เบบี้ล็อกวารสองเล็กเธอเสร็จญีปุนี่มาสคอสไอวอร์ เลกเกอร์ซิงเกิลเดพทำซิงเกิลดับเบิลเลกเกอร์อัลบั้ครับเลสกับเบิดีาอสด้านหลังวอ์กล็อกแบ็กล็อกแบ็กเลกเกอร์ซิงเกิลเดพซิงเกิลับเบิอล์กสามวีวีครบเิขึ้นมาขึ้นสตสอบหน้าพาสอบอีมีแบ็กด้านหลังครับกับเบิดีปซ้ายอ์กสาครับสายวีวีครบแทบแทบยกขึ้นมายกสตสอบ ทัดสองทีทัดหนึ่งมีแบงค์หลักจับผู้นี้จากปุ่นนี้เซตหนึ่งเดินขึ้นไป